ครับสวัสดีครับผม FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย วันนี้วันที่10ฝนตกหนักเหลือเกินนะตอนบ่าย ตกหนักมากนะดูน้ำก็ได้นะครับผมเต็มท้องทุ่งไปเลย นะที่ไหนที่ไหนก็มีน้ำบ่อเล็กๆนี่ก็เต็มนะข้างบนยิ่งเยอะท่วมไปหมดนะฮะ เรามาตามแนวทางนะครับตัวเลขปู่เยี่ยมจะ ให้สูตรสำหรับนักคิดนักเขียนล่ะครับผม ใครที่เข้ามาชมในห้องปู่เยี่ยมนี่จะได้รับความรู้เรื่องสูตรตัวเลขง่ายๆไม่ยากไม่ต้องบวกไม่ต้องลบไม่ต้องคูณไม่ต้องหารอะไรทั้งสิ้น จับตัวเลขโดยการสังเกตแล้วก็มันเข้าคู่กันนะฮะ กันเองอัตโนมัติ เรามาดูว่าสูตรสั้นๆจะเข้าต่อไหม นะปู่เยี่ยมจะทำให้ดูตั้งแต่งวด919กับ642 2งวดแค่นั้นนะฮะ2งวด ดูว่าตัวเลขพอจะเป็นแนวทางไปจับลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้ไหม นะครับผมนะ919เราตั้งเลข9ลงมาแล้วครับ919เท่ากับเท่ากับเท่ากับ642นี่ เราเปลี่ยน6นี่เป็น4นะฮะนี่6ตัวนี้เป็น4ให้มันเป็นเลขเบิ้ลเหมือนกันนะ เป็น2เป็นเลข2นะให้เป็นหลักหน่วยเหมือนกัน2 4 2เท่ากับไว้ เท่ากับตันมันไว้ ต่อไปก็เดิน9นี่แหละไปนะ9 0 1 2หลักหนึ่งก็1 2 3 4หลัก9ก็9 0 1 2นะครับผม เอา4ชุดพอเอาหลัก2ก็เริ่มที่2นี่เราไป2 3 4 5 4ก็เริ่มที่4นะฮะ4 5 6 7หลัก2ก็เริ่มที่2นะ2 3 4 5เสร็จแล้วนะครับผม ไอ้นี่เป็นโครงสร้างนะของสูตรยังไม่ใช่สูตรนะฮะยังไม่ใช่ตัวเลขที่เราจะเอานะ เราขีดข้อมมันไว้ ขีดข้อมมันไว้ ปู่เยี่ยมพูดก็ไม่ได้เอาให้ดู เอาให้ดูนะอธิบายใหม่ ลืมไป919ก็เขียนไว้919ก็เขียน9นี่ก็เขียนไปเลย9012 1ก็1 2 3 4 9ก็9012นะฮะ เรามาดูฝั่งนี้เราก็เขียนให้เลขเป็นเหมือนกันนะก็คือ642แต่ตัวแรกนี่ เราทำหลักร้อยให้เป็นเหมือนหลักหน่วยนะ242หลัก2เราก็เขียนไปเลยเดินยาวไปเลย2 3 4 5หลัก4ก็เขียนยาวไปเลย4 5 6 7หลัก2ก็ยาวไปเลย2 3 4 5เราก็จะได้เลขออกมาเป็น ห้องอย่างนี้แหละครับผม เรามาดูเลขวิ่งเราจะเอาห้องไหน ปู่เยี่ยมอย่างงนะเพราะปู่เยี่ยมทำสองสูตรพร้อมกันสองงวดพร้อมกัน เลขไม่ได้บวกไปลบได้หารทำพร้อมกันได้นะฮะ ตัววิ่งเนี่ยเอาตรงนี้นะฮะตรงนี้ วิ่งก็คือ0กับ2นะในช่องนี้ หลักนี้เอาตัววิ่งเอาที่3กับ5นะฮะ3กับ5เรายกมาทั้งแถบเลยนะ0 2 0เนี่ย0 2 0ขีดละไว้สักหน่อย ทางนี้ก็2 4 2ยกมาทั้งแถบเลย เลขมันจะเข้าคู่ อัตโนมัตินะฮะเข้าคู่กันอัตโนมัติเลยที่0 2 2 4 4 2 0 2 2 0นะผล นะเรามาดูผลนะ ผลออกที่642นะครับผม642ก็ตัวไหนตัวไหนตัวนี้แหละนี่4224ตรงนี้นะ เราก็กลับเองเพราะว่าเลขมันมีแค่3หาง3ตัวไอ้2หางนะ เห็นไหมออกไหมออกไหม ออก4224นะ เลขชนกันที่0220ถ้านับไปแล้วนี่ได้เลขแค่0220นี่นะ4ตัว เขียนไว้ตรงนี้ได้ที่02 20 42 24 4ตัวนะครับผมเข้าที่42งวดนี้ เลขจะเข้าคู่กันอัตโนมัติไหม วิ่ง3กับ5นี่3 5 5เราก็เขียนลงไป3 5 3ฝั่งนี้ก็5 7 5 มันจะเข้าคู่กันอัตโนมัติเลยนะฮะ เข้าที่ตัวไหนขีดให้ดูหน่อย ได้ที่35 53 57 75เรียกเข้ากันแค่4ตัวเท่านั้นนะฮะ เรามาดูผลออก642ผลออกจะออกตัวไหนนะ ผลออกเลขยังไม่ออกนะครับรอผล ตัดสินกันวันที่16แล้วครับผมว่าจะออกตัวไหน เรารอผลกันนะฮะFC แฟนช่องนะ สูตรสั้นๆกับสูตรนี้นะมีชื่อว่าสูตรสั้นๆนะ ตัวเลขมันเยอะปู่เยี่ยมปิดให้ดูหน่อย <coughs> ปิดไว้นะครับผม ได้4ตัวจะมาไหม อันนี้ทำให้ดูนะ ได้4ตัวจะมาไหม กลับเองนะเรียงเลขให้ดู53กับ57เห็นไหม53กับ57ตัดสินกันนะ ตัดสินกันในวันที่16 พฤษภาคม 2565นะฮะ ว่าจะมาที่53กับ57ตามสูตร หรือไม่นะครับผม คอยติดตามต่อไปนะชมน้ำชมน้ำ ปู่เยี่ยมก็ เขียนให้ดูแล้วครับวางตัวเลขให้ดูเป็นแนวทาง สำหรับไปหยิบลอตเตอรี่ออกจากแผงกันนะ แผงเดินเล่ก็มีแผงใหญ่ก็มีแผงน้อยก็มีไปหยิบลองดู ถ้าไม่มา53ก็มา57ถ้าไม่มา75ก็มา35ไปทำนองนั้นไหม นะจะเหมือนงวดที่แล้วไหมนี่02 20 42 24บางคนบอกว่าชี้ให้ดูหน่อยกันนี่แหละนี่แหละนะฮะ ค่ำมืด สนุกสนานก็เขียดตนากับกบแล้วครับร้องระงมแล้วตกกลางคืนมา ไม่ได้หลับไม่ได้นอน นะจะลงไปจับก็ไปเดือดร้อนเขาไม่เอาไม่เอาไม่จับนะ ปู่เยี่ยมก็ไม่ได้จับกบจับเขียดแล้วครับ ทำนองนั้น หมดเวลาหมดเวลานะครับ ไปแล้ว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  หมดเวลาแล้วนะครับผม อำลาพาจากกันแล้วค่ำมืดค่ำมืด กับสูตรสั้นๆกับสูตรสั้นๆนะฮะ การ คิดค้นขีดเขียนพัฒนาสูตรก็ไปหลายรูปแบบแล้วครับ เขียนไปเขียนมานั่นแหละ การขีดการเขียนก็ทำให้เราชำนาญมากขึ้น เก่งขึ้นนะเพราะการขีดการเขียน แต่ถ้าอาศัยว่าถ้าเลขมันอยู่ด้วยกันเยอะๆอย่างนี้เนี่ยว้าย ดูไม่ออกแล้วครับว่าตัวไหนจะมากับตัวไหนเต็มไปหมดนะฮะ ถ้าเราไม่มีสูตร มันก็ไม่สามารถที่จะเดินไปได้นะฮะ เราต้องอาศัยสูตรชี้ให้ดูเราก็เขียนสูตรนี่แหละครับผม เข้าป่าเลขเราถึงจะคัดเลขออกมาได้ ลาแล้วนะครับผมอำลาพาจากแค่นี้ค่ำแล้วค่ำแล้วไปแล้วไปแล้วปู่เยี่ยมไปแล้ว